ฝนกระหน่ำจนแทบมองไม่เห็นทาง แต่นั่นไม่เท่าความมืดมนในหัวใจของเก่ง ไรเดอร์หนุ่มที่นั่งสั่นอยู่ใต้ชายคาทางด่วน ร่างกายที่เปียกปอน ออเดอร์ที่ล่าช้า และคำด่าทอจากลูกค้าทำให้เขาอยากจะทิ้งมอเตอร์ไซคันนี้แล้วหายตัวไปให้พ้นๆวินาทีที่มืออันสั่นเทากำลังจะกดปิดแอปเพื่อยอมแพ้ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือหน้าจอแตกร้าวก็ดังขึ้น มันคือรูปวาดระบายสีโย้เย้จากลูกสาวตัวน้อย พร้อมข้อความสั้นๆว่า พ่อสู้ๆนะคะ หนูกับแม่รอพ่อกินข้าวอยู่ เพียงเสี้ยววินาทีนั้น หยดน้ำที่ไหลผ่านแก้มเขา ก็เปลี่ยนจากน้ำฝนที่เย็นเฉียบ กลายเป็นน้ำตาแห่งความหวังที่ร้อนเผา ความเหนื่อยล้ามหาศาลมลายหายไป แทนที่ด้วยแววตาที่มุ่งมั่นดั่งพยัคฆ์ เขาปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นกระชับหมวกกันน็อก บิดคันเร่งฝ่าพายุฝนที่สาดซัดอย่างไม่เกรงกลัว เพราะเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้แค่กำลังไปส่งอาหาร เขากำลังแบกความฝันและรอยยิ้มของคนที่บ้านไว้บนบ่า ในวันที่โลกใจร้ายกับคุณที่สุด จงจำไว้ว่ายังมีหนึ่งเหตุผลเสมอที่ทำให้คุณต้องสู้ต่อ และนั่นคือเหตุผลที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นยอดนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อคนที่เขารักตลอดไป